ร้านลาวยวนนะครับ จะนำเสนอข้าวหอมใบเตยครับ เป็นวัตถุดิบจากนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้พามาสู่ anchor ถัดไปครับ นั่นก็คือ บี ทู เอส X โอ เอฟ เอ็ม หรือ Office Mate เดิมนะครับ มีทั้งร้าน บี ทู เอส และ โอ เอฟ เอ็ม นะครับ ชั้นสองนี้ยังรวบรวมร้านอาหารอีกหลายแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาโยอิ โออิชิราเมง คัตสึยะนะครับ เปปเปอร์รันช์ ออตโตยานะครับ นักช็อปสามารถมาอิ่มอร่อยพุงกางได้ง่ายๆ ที่ CentralNakhonSawan ครับ ตอนนี้มาสู่โซน Banking and Financial Zone นะครับ ซึ่งตอนนี้ Banking ยังไม่เปิดให้บริการครบทุกธนาคารนะครับ มีเพียง ที ที บี เท่านั้นที่เปิดให้บริการแล้ว ส่วน เอส ซี บี K-Bank กรุงไทยยังไม่เปิดนะครับ รวมถึง ยู โอ บี ก็ยังไม่เปิดรอประมาณช่วงเมษายนนะครับ จะมีการทยอยเปิดนะครับมีแค่ ที ที บี ที่เปิดให้บริการแล้วนะครับสำหรับในโซน Banking and Financial Zone ครับตรงนี้จะมีในส่วนของ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ด้วยนะครับ Anchor ถัดมาครับ นั่นก็คือ Jolly Day ครับ แต่ตอนที่นี่เป็น Jolly Day Plus นะครับ มากกว่าตัวเครื่องเล่นหยอดเหรียญธรรมดานะครับ ของ Jolly Day นะครับ และน้องๆหนูๆนะครับ ชาวนครสวรรค์เตรียมพบกับฮาร์เบอร์แลนด์สาขาแรกของนครสวรรค์นะครับ ในช่วงพฤษภาคมนี้นะครับ ในคอนเซปต์นครสวรรค์หรรษานะครับ กับฮาร์เบอร์แลนด์สาขานี้ครับ ถัดมานะครับ เข้าสู่โซน Little Campus นะครับ โซนโรงเรียนและโรงเรียนเสริมพัฒนาทักษะสำหรับเด็กและอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดนตรี โรงเรียนศิลปะนะครับ สถาบันกวดวิชานะครับ โดยมีเด่นๆอาทิเดอะจีนะครับ ที่เข้ามาเปิดสาขาที่นี่นะครับเดี๋ยวในอนาคตจะมีโรงเรียนกวดวิชาต่างๆ เข้ามาเพิ่มเติมจากในลิสต์ที่เคยแจ้งไว้ในก่อนเปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์แห่งนี้นะครับ ตอนนี้เรากลับเข้าสู่ จะครบหนึ่งรอบอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับสำหรับชั้นสองนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าฝั่งเซ็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลซึ่งตรงนี้เป็นในส่วนของโซนของ Sanrio Gift Gate นะครับด้านในศูนย์การค้าก็ยังมีในส่วนของลานเด็กเล่น ให้น้องๆหนูๆไม่เบื่อในการที่ผู้ปกครองพ่อคุณพ่อคุณแม่กำลังรอคิวเพื่อเข้าคิวร้านอาหารต่างๆบริเวณชั้นสองแห่งนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละร้านค่อนข้างคิวแน่นเลย ไม่ว่าจะเป็นฟูจิเองนะครับ หรือคันเซซูชินะครับตอนนี้เราครบหนึ่งรอบของชั้นสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นสู่ชั้นสามซึ่งมี anchor สองตัวนะครับ อยู่คนละปีกของอาคารนะครับ โดยตัวแรกนั่นก็คือ ในส่วนของนครสวรรค์ฮอลล์นะครับ เดี๋ยวเราพาให้ดูผู้คนในตอนนี้นะครับ ช่วงเย็นนะครับค่อนวันแรกบรรยากาศวันแรกคึกคักมากนะครับ สำหรับ นครสวรรค์ฮอลล์ช่วงนี้นะครับ จัดงานมอเตอร์โชว์จนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็น ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ กับงานมอเตอร์โชว์ที่เข้ามาจัดที่นครสวรรค์แห่งนี้นะครับ โดยนครสวรรค์ฮอลล์จะเป็นคอนเวนชั่นฮอลล์เต็มรูปแบบ แห่งแรกของ นครสวรรค์นะครับ จากเดิมที่จะเป็นห้องจัดเลี้ยงตามโรงแรมนะครับ โดย ผู้ นักช็อปที่ต้องการจัดงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมสัมมนางานอีเวนต์ งานเลี้ยงบริษัท งานแต่งงานนะครับ สามารถเข้ามาใช้ ใช้เช่าฮอลล์แห่งนี้ได้นะครับ โดยด้านหน้านะคะจะเป็นของ Pre-Function Room นะครับ สามารถรองรับการจัดงานในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจนถึง สองร้อย คนนะครับ สามารถจัดโต๊ะจีน จัดงานแต่งงานขนาดเล็ก ประมาณ สามสิบ โต๊ะนะครับ ส่วนด้านในนะครับ จะเป็น ในส่วนของฮอลล์ขนาดใหญ่นะครับ สามารถจัดประชุมสัมมนารองรับได้ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ สูงสุดนะครับ รวมถึงโต๊ะจีนประมาณ หนึ่งร้อย โต๊ะนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ทางเซ็นทรัลพัฒนา ไม่ได้มีการผูกขาดในส่วนของร้านอาหารที่เข้ามาจัดนะครับ คน นักช็อปที่ต้องการจัดสามารถนำร้านอาหารด้านนอกที่คุณต้อง คุณนักช็อปต้องการอยากได้ร้านอาหารแบบไหน สามารถจ้างเขาโดยทางเซ็นทรัลพัฒนาไม่ได้จัดเก็บอะไรเพิ่มเติมนอกจากค่าเช่านะครับ ค่าเช่าพื้นที่ฮอลล์แห่งนี้ครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของหลังคาโค้ง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจาก คลื่นน้ำบนกระแสน้ำเจ้าพระยาที่เป็นบริเวณปากน้ำโพนะครับ เข้าเป็นน้ำสองสีเข้ามาบรรจบกันนะครับ ทำให้เกิดน้ำสองสีนะครับ และ และนำสไตล์ จีนนะครับ เอามาใช้ จึงออกมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ ต่างๆของภายในอาคารของศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ อ่าอยากบางคนอาจจะรู้อยากรู้ว่าพื้นที่เท่าไหร่กันแน่ พื้นที่ที่แจ้งมา ก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อย ตารางเมตรครับ อันนี้คือพื้นที่รวม รวมทางเดินส่วนกลาง ทางเดินร้านค้าทั้งหมดนะครับ ในส่วนของพื้นที่ค้าปลีก นะครับ อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ตารางเมตรนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปสู่ที่ในส่วนของ Anchor ชั้นสาม ตอนนี้เราลงมาที่ชั้นสองนะครับ จะจะเป็นอีกปีกหนึ่งนะครับ ชั้นสามจะเป็นในส่วนของโรงหนัง เอส เอฟ Cinema ครับ ตอนนี้เราพามาดูพี่หมีกู๊ดดี้ประจำศูนย์การค้า Central Nakhon Sawan กันก่อนนะครับ ก่อนจะพาขึ้นสู่ชั้นสามของโรงหนัง เอส เอฟ Cinema ครับ ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ พี่หมีกู๊ดดี้เลยใส่กี่เพ้านะครับ เราจะพาขึ้นสู่ชั้นสามนะครับ ขอนั่นจะเป็น Anchor สุดเกือบสุดท้ายนะครับของศูนย์การค้า Central Nakhon Sawan นะครับ นั่นก็คือ เอส เอฟ Cinema City ครับ โรงภาพยนตร์นะครับ จำนวนทั้งหมด ห้า โรงครับ แบ่งเป็นโรงภาพยนตร์แบบปกตินะครับ รูปแบบ เครื่องฉายแบบระบบเลเซอร์นะครับ พร้อมระบบระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ แล้วก็เป็น Super Stadium Seat นะครับ ความ เพื่อไม่ต้องการมีการบังนะครับ และอีกหนึ่งโรงเป็นโรงภาพยนตร์พิเศษครับ ซึ่งมีไม่กี่สาขานั่นก็คือโรงภาพยนตร์ซิกมาซึ่งปัจจุบัน สาขาต่างจังหวัดนะครับของ เอส เอฟ Cinema ที่มีโรงภาพยนตร์ซิกมานะครับ จะมีเพียงที่เชียงใหม่ภูเก็ตและที่นี่ครับที่ Central Nakhon Sawan นะครับ นักช็อปสามารถเข้ามาโชว์เลือกซื้อ เลือกชมภาพยนตร์ที่ต้องการได้ทั้งผ่านตู้ Express Ticket รวมถึงที่เคาน์เตอร์นะครับ และมีพื้นที่นั่งรอด้านหน้านะครับ ตรงบริเวณที่อยู่ด้านแดงๆด้านนี้จะเป็นในส่วนของโรงภาพยนตร์ทางเข้าโรงภาพยนตร์ปกติครับ และฝั่งด้านนี้จะเป็น ตรงนั้นเป็นสองโรงนะครับ คือโรงสี่โรงห้าและตรงนี้จะเป็นโรงภาพยนตร์ปกติสองโรงและอีกหนึ่งโรงเป็นโรงหนังซิกมา ซีนีสเตเดียมครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบของที่นั่งพิเศษนะครับ ในโรงหนังนะครับ ช่วงนี้นะครับนักช็อป พบกับโปรโมชั่นเปิดตัว เอส เอฟ Cinema สาขา Central Nakhon Sawan นะครับ กับกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมดูหนังราคาพิเศษนะครับ แจกเอ่อ เอส เอฟ Plus นะครับ บัตรสมาชิกในราคาพิเศษนะครับ รวมถึงที่นั่งฟรีต่างๆนะครับ ศึกษาข้อมูลเงื่อนไขต่างๆได้ที่หน้าโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ สาขา Central Nakhon Sawan ครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ Anchor หลักประจำศูนย์การค้าแห่งนี้นะครับ เราจะเริ่มที่ชั้นสองกันก่อนนะครับ และเราจะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือที่ห้างสรรพสินค้าสาขา Central Nakhon Sawan นะครับ ชั้นสองแห่งนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของอ่าสินค้าเกี่ยวกับเด็กนะครับ My Little World นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นของเล่นนะครับ เสื้อผ้าแฟชั่นสำหรับเด็กสำหรับทารกนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นักช็อปสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้นะครับ ที่ชั้นสองนะครับ ที่ห้างสินค้าเซ็นทรัลสาขา Central Nakhon Sawan ครับ ซึ่งคอนเซปต์ในการตกแต่งของสาขานี้นั่นก็คือ Chinese Village นะครับเดี๋ยวเราจะพาดูบริเวณต่างๆผังนะครับของชั้นสองนะครับของห้างสินค้าเซ็นทรัลนะครับ อีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับชั้นสองนี้นะครับ ก็ในส่วนของ Central Home นะครับ และในส่วนของ Bedding นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ นอก สำหรับโลโก้ใหม่นะครับของทางห้างสินค้าเซ็นทรัลจะมีการ launch อย่างเป็นทางการในช่วงประมาณกลางปีนี้น่าจะประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งสาขา เซ็นทรัลนครสวรรค์แห่งนี้จะเป็นรูปแบบของกึ่งเขียวกึ่งแดงนะครับ ตรงนี้เราสู่แผนก Central Home นะครับ
ตาบอดไปก่อนแล้วกันแม่
ห้างสินค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ หรือ ซี ดี เอส แห่งนี้นะครับ ก็ยังเตรียมพื้นที่ในการขยับขยายนะครับ ชั้น สาม ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งอนาคตหากมีความต้องการเพิ่มขึ้นก็จะมีการขยายขึ้นไปนะครับ อันนี้จะเป็นน้องหมีนะครับ ของประจำห้างสรรพสินค้าคนละหมีกับพี่หมีกูดดี้ของเซ็นทรัลพัฒนานะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของ bedding นะคะ แผนก bedding ของเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ จะเห็นว่าพื้นก็เป็นลายของตะวันจตุศรนะครับ แต่เป็นสีเขียวและแดงนะครับ ซึ่งเป็นการอัปเกรดนะครับของแบรนด์โรบินสันป้ายดำขึ้นไปอีกระดับนะครับ กับที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของแผนกต่างๆครับ ในแต่ละชั้นภายในห้างสินค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้นหนึ่งนะครับ ในแผนกของบุรุษนะครับ จะเห็นว่าเป็นการตกแต่งสไตล์จีนธีม Chinese Village นะครับ ทั้งหมดนะครับ เรามาสู่ของแผนกสินค้าแฟชั่นบุรุษนะครับ เริ่มต้นด้วยแผนก Central Street หรือแผนก หรือที่เราเรียกว่าแผนกยีนส์นะครับ เดนิมต่างๆ รวมถึงแฟชั่นวัยรุ่นนะครับ ในส่วนของแฟชั่นบุรุษนะครับ ก็รวบรวมแบรนด์ชั้นนำมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี คิว John Longford กีฬาโรส Dapper Giordano นะครับ John Henry Crocodile เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นแผนผังชั้นหนึ่งนะครับของภายในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาเซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ ถัดมาเข้าสู่แผนกเครื่องหนังของคุณสุภาพบุรุษนะคะ ยังคุมธีมของสีแดง สีส้ม สีเขียวไว้อย่างดีนะครับ บรรยากาศภายใน นี้นะครับ
ถ่ายรูปนะคะถ่ายภาพ แวะได้เลยค่ะ ได้ชุดถือนะคะฟรีมากๆเลยมายืนหล่อๆได้หล่อสวยๆแบบนี้ได้เลยมาแบบเออแต่งตัวได้หมดเลยค่ะวันนี้ได้เลยต่อแถวนะคะเพื่อ เช็คนะคะขอให้ทุกคนนะคะ ด้วยนะคะ ไม่ได้ สแกนมือถือก่อน สแกนเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ชั้น G นะครับ ของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาเซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ สำหรับชั้น G นะครับของห้างสินค้าเซ็นทรัลเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ จะเป็นในส่วนของเครื่องสำอางและสินค้าแฟชั่นสตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องหนังสตรี แฟชั่นสตรี เครื่องสำอางนะครับ อย่างแผนกมินิโมโนก็อยู่ที่ชั้น G นะครับ รวมถึงคิสนะครับ Beauty Store นะครับ ที่นี่รวบรวมแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำมากที่สุดก็ว่าได้ในนครสวรรค์นะครับ แบรนด์ ชั้นนำนะครับ รวมถึงน้ำหอมนะครับ ที่เราต้องเดิน สำหรับช่วงเปิดตัว สาขาเซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะภาพสินค้าเซ็นทรัลตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ มี ทั้งแจก Gift Voucher นะครับ รวมถึงของสมนาคุณเช่น card holder นะครับ กระติกน้ำต่างๆนะครับ นักช็อปสามารถ ศึกษาเงื่อนไข ต่างๆได้นะครับ ที่ณจุดขายนะครับว่าแบรนด์ไหนร่วมอะไรรวมถึง cashback ต่างๆ ที่เขาร่วมนะครับกับบัตรเครดิตทั้ง Central The One แล้วก็ บัตรเครดิตพันธมิตรอื่นๆนะครับ ว่า ซื้อเท่าไหร่ จะได้อะไรนะครับ ตอนนี้เรามาให้ดูในส่วนของแผนผังของ ภายในห้างสินค้า เซ็นทรัลนะครับ สาขาเซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ ที่นี่ยังมีในส่วนของช่าง ซ่อมนาฬิกาด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถนำนาฬิกาของท่านมาซ่อมได้นะครับ โดยมีช่างประจำอยู่ที่นี่เลย รอรับได้เลยทันทีนะครับ ตอนนี้เราครบแล้วนะครับ ในส่วนของทุกชั้น ทุกแผนกของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ อันนี้จะเป็นตรา ตะวันจตุศรที่จะมีการ เปลี่ยนใหม่นะครับ มีกรอบสีขาวล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ขอเชิญคุณราชภัทรใจเร็วติดต่อที่ลูกค้าสาขาในเวลานี้ครับ ขอเชิญคุณราชภัทรใจเร็วติดต่อที่ลูกค้าสาขาในเวลานี้ครับ ขอบคุณครับ
ครบแล้วนะครับ พาเข้าไปสำรวจห้างทั้งหมดทุกซอกทุกมุมของเซ็นทรัลนครสวรรค์แล้วนะครับ อีกอังข้อหนึ่งที่ ไม่เอ่ยไม่ได้ครับกับออโต้วันนะครับ ซึ่งจะอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ ในส่วนของลานจอดชั้นใต้ดินนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้พาไปนะครับ จะมา พาไป คราวหน้าแล้วกันนะครับ เนื่องจากออโต้วันยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการยังกั้นอยู่นะครับ แล้วทั้งหมดนี้คือสำรวจห้างกับ RETAILman ครับ กับวันแรกกับห้างใหม่ครับ โครงการ Mixed Use แห่งอนาคตเพื่อแข่งการใช้ชีวิต ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ของภาคกลางตอนบน สาขาที่ สี่สิบเอ็ด ของเซ็นทรัลพัฒนาครับ กับศูนย์การค้าเซ็นทรัล นครสวรรค์ แล้วพบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ